สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหมองทุกบอนเนาะ ตอนนี้ซาโบกับบ่ทันได้กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
บอกครับบุพา
มีเรื่องสออกสอใจ
นั่นน่ะ
ตอนนี้ หานางบัวผ้าบ่เห็นพี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ดแต่สามโมงสี่โมงเพิ่นยังบ่เห็นมา นี่ก็ดึกเป็นถึงสองทุ่มแล้ว
หรือบ่เห็นรุ่นพี่น้อง
มาลุ้นนำกันพี่น้องบ่สาวบัวผ้าเห็นหรือบ่เห็น รถ มาแต่ไส
วิ่งซ่อนท่าเนาะเนาะเขาบุพามันว่าโอ้เย็ด
โอ้ย อีตายหลอนมึงเอ้ย
อย่าพาไปอย่าพาไป
ว่าจะข่าข้อได้เขารถเป็นห่วง
กูกำลังสิออกไปตามหามึงอยู่
มาเถื่อมาเถื่อ
มึงหดไปหาไสกระดอกกระเดี่ยบ่จนดึกจนดื่น
สิไปหาใส่ในใส่
เอาออกไปเนี่ยยังมาบ่ฮอดเทียงเลยน่ะ
ไปแต่ในบ่อนหัวเทียงในสวยแล้วก็โง่มาแล้วมาเก็บเอาเฮ็ดอยู่ในบ่อนยับเทียงอาอันมานั่น
อยู่กกตูม
เก็บเฮ็ดได้จนค่ำจนมืดเลย
จังหน่อยเขา
นะ
จังหน่อยเขากับ
นี่เก็บเฮ็ดนะได้จนขับจะมืดมันลายมันดอกน้อยเก็บเผื่อสิแล้ว
หมู่รถอยู่จนบ่เป็นสุขเฮ็ดหยังก็บ่เป็นกินกูรถจนบ่กินข้าวกินน้ำ
เออ เขาว่าเขาจะว่าเขาจับชาบูอัน
ตัด
กูคิดว่าเขา
ตัดวะ
ข่มขืนขามึงตายคาป่าเลย
ตัดวะตัดกำลังสิไปนำเฮาเฮากับอาอันเฮาเอิ้นอานไปเก็บนำเฮาเห็นมันหลายโพดแล้วเฮาเอิ้นอานไปเก็บนำอาอันเก็บแล้วก็ได้ครึ่งกระตาแล้วเฮาก็เลยเทให้เราอีกก็เต็มกระตา
เบิ่งแหน่พี่น้องมันโพดมันโพ
ชาบู
มึงอย่าไปหาจักเถื่อเด้อป่านนี้กูสิขายงัวซื้อให้มึงกินเด้อ
<laughs> กูเริ่มบอกไว้นะมึงเดี๋ยวบอก
กูโปเริ่มบ่ไหวแล้วกูคิดฮอดมึงแฮงกูกูอุกอ่างอ้าวกูเฮ็ดหยัง
ขาดเลยจ้ะ
นี่
กูบ่เป็นสุขข้าวกูก็บ่กินเลยมื้อนี้น่ะ
ไปไปไป ไปใส่
กูสิไปนำหามึงอยู่ป่าอยู่โคกน่ะ
ตัดขาเฮ็ด
กำลังสิออกเลย
มึงเราบ่ได้คิดว่ากูสิเป็นห่วงเป็นใยมึงจักดีเนาะบ่พาเนาะ
ไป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 กูเฮ็ด
อ้าวเก็บเห็ดสิสิมาก็มาบ่ได้เห็นเห็ดหลาย
กูบอกว่าอย่าไปอย่าไปมึงก็ยังไปค่ำมืดแล้วก็ยังไป
เบิดเลยอีปรับ
อ่านว่าจะว่าเขา
ลบอีเฮ็ด
นี่
อ่านว่าจะว่าอันตัด
อีเฮ็ด
อันนี้ก็ไปนำหาเมียบ่เห็นกับโผเธอเลอเข้ามา
จะว่าอัน
โอ้กำลังจะไต่ไปโคบไปเยี่ยงต่อมันผูกคอตายบ่
จะ
มาเจียดพัวมันเอาเงินไปอ่ะ
เรียนพ่อเรียนไก่บ่
อ่านกับตัดนะว่าอัน เอออ่านว่าจะว่าเออแววกับไอตัดไปหาบอกเขาเปิดประกาศปากเลิกหรือจักก็ใช่
เออเกือบ
กำลังสิไปหาแล้วได้นี่
เกือบเกือบ
อืมแต่มันมันโผดมันโพมึงไปกระดำกระลำปะเรือกระดอกกระเดี่ยบ่เคยหูบ่เคยเห็น
มาเบิกพี่น้องมานี่เฮ็ด
สร้างเป็นเบิ่งแหน่โอ้ยไปกับไปเก็บเห็ดจนบ่มาบ้านมาเฮือนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เห็ดก็ออกลายมันเห็นตอนค่ำจนมันบ่มา กูเลยเขาคิดว่าเขาขาข่มขืน
โอ้ย มาเพราะมันพอหมูเดียวมันลายนี่ล้อเลย จนเอิญอาอันไปเก็บให้อาอันเอาโคมไปไป
คิดว่าเขาขาข่มขืนตายแล้วว่ะ
ตัวนี้เอาไปให้ไงถามบ่
กูสิไปหาทางใดเด้ว่ะ
เอาเขาจับบ่ได้ไปหาติ
อีพ่อก็โอ้ยลูกต้นลูกกูเด้อีพ่อว่ะ โอ้โอยหาว่าบ่เห็นลูกไผ
ต้องเป็นคำ เฮามาเฮามาหอดกกตุ้มแล้วเฮาเอิ่นตัดตัดเบิ่งกะแล่นไป
เพิ่นว่าได้ได้อีหยัง
อืม
แล่นไปแล้วว่าได้บาดนี้เพิ่นแล่นหามึง
อืมมีแต่เพิ่นว่างูจะไปอยู่ในไสเพิ่นว่าข้อยก็เรียกว่างูคบตายเจ้าตายแล้วเพิ่นว่าหรือว่าเขาว่าขาเจ้าตายแล้วบ่เพิ่น
อืมต้นก็ไปเฮือนหญ้าแล้วแล้วก็เว้าแล้วก็พากันสิออกนอนสิออกนำอยู่ในเดียวสิไปนำหาแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นมันเฮ็ดอัน
พี่น้องเฮ็ด
มันหลายแฮง
ปั่นป่วน
มันหลายแฮงเลยเลยเอิ้นอ่านไปเก็บ
สะโบน่ะจนบ่เป็นบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้ลูกกินพี่น้องเอ้ยสะโบน่ะฮอดบ่กินข้าวซ้ำให้เงินไปลูกไปซื้อมาม่ามาต้มพี่น้องเอ้ยครอบห่วงสะโบพา
ชาวบ่พาคันคันคันบ่เอิ้นอาอ่านไปเก็บให้ได้ว่าทางนี้ฮัลโหล
ย่านย่านตะย่านมืดย่านอันนั้นอยู่เอิ้นอ่าน
ไปไปนำมัน
มึงสิเก็บจนมันแจ้งผมบอกมึงคือสิเห็นหุ่งเก็บ
ไปเก็บนำ ห้วยงมเก็บเฮ้ย
ก็มาแล
ของมันขาวไปอ้ยู่
วมื้ออื่นจังไปเก็บก็ได้
บ่ได้ย่านมันเน่า
อืม
แล้วเอิ้นอ่านไปเก็บอ่านได้เครื่องกระตาก็เลยเทให้เรา
บ่เอิ้นเด้อพี่น้องบ้านนี้สาวโบพานะ
เฮาได้เต็มถุงอันนี้
อืม
อันสาวพี่บ้าเฮ็ดอันนี้นะ
กับอันนี้
อืมเบิ่งแหน่
อ๊ะ
โพดโพโอ้ยพี่น้อง
นี่ใช่บ้านนี้นะนี่ใช่ว่าสิไปใส่เบ็ดกบ
บ่ได้ไปเฮ้ยก็มาค่ำนี่แล้วก็บ่ได้ไป
เบิ่งแหน่
งม
ขุดขี้กระเดือนก็พอขุดขี้กระเดือน
สะพอเด้ออะไรเฮาเอิ้นอันอันหยังก็
เบิ่งพี่น้องเฮ็ด
ปิดคลิป
อาธรรมอาธรรมก็บ่ได้ยิน
อื ม
เบ็ดเห็นอยู่เฮาออกไปให้นะ
มึงอย่าเฮ็ดนั่นนี่จักเถื่อเด้อเฮ็ดมันสิดอกสัมโปรตีนก็มาแล้วมันค่ำเลย
ห้วยของเห็นมันขาวที่อยู่เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ได้เสียดได้ได้แถวเหงาจิก
กูผู้ห่วงแหละกูห่วงกูใหญ่จักกูอยากให้อยู่จักห้องมึงก็โพดก็โพกูละคิดไปทั่วทีปคิดไปทั่วแดน
อ่ะอันกับอาหารว่าป้าป้านี่ยังบ่เมื่อยอยู่ว่าซั่น
กูโลดคิดไปทางบ่ดีผู้ใดกูคิดว่าเขาข่มขืนแล้วเขาฆ่าเขาพังเท่าใดกูก็หาค้นหาบ่เห็นดอกกูว่ามันค่ำมันมืดแหละจักกูสิไปขวาดไปพลิกแผ่นดินหาทางใดจั่งสิเห็น
แต่
ครับ
แต่ว่าจะเฮ็ดแน่นี่อีกเด้อเพิ่นว่า
ข้อยบ่ได้มีเมียนอนนำได้สิว่า
แม่นความมึงอย่าเฮ็ดแนวนี้จักเทื่อเด้อบัวภาเอ้ยมึงหาพ่อมาแล้วให้มึงมาเด้อ
ไม่เห็นเฮ็ดก็ยังว่าเห็นเฮ็ดแล้วมันคำเลย
โอ้ ยเห็นก็อย่าหัวมันแล้วเฮ็ด
อ่ะ
เขาสักอามาเฮือนจึงมาไต่ไผโคมไปเยื้อง
อ่ะแวว
ตอนแรกก็สิว่านั่นนะหาย่านสัตว์บ่ยังไม่
เอาแววเดี๋ยวมาเทื่อหน้า เพราะว่าประกาศชาวโบ <laughs> แล้วเทื่อหน้าจ้ะอยู่นั่นนี่อยู่
เฮาว่าเมื่อก็เด้อเฮาย่านเขาสาวไปหาเฮ็ดคำยังบ่เมื่อวะ
ตายแหละ
อ่ะอันว่าอันเอาโคมเนี่ย
กำลังให้ต้นไปเฮือนหญ้าก็เลยว่าโอ๊ยไปนำหาบัวภาปะปะ
ตอนแรกกันเฮาว่าอ่ะอันโทรบอกป้าแน่อันเฮาข่อยบ่ได้ถือโทรศัพท์มาเพิ่นว่าเอ้ยอืมก็อย่าดอกเพิ่นว่าเมื่อเฮาเที่ยงจังโทรเพิ่นว่าบ่แล้วบัดมาเฮาเที่ยงเลยอืม
อืม อืม
เงินบ่มี
ว่าโทรศัพท์เรามันบ่อยากมีแบตแล้วก็เลยอันเฮาก็เลยย่างมาเลย
กำลังเตรียมรถสิออกไปผัดฮึคือได้ยินเสียงรถอัน โลตัสมาว่ะตืดๆพังเบิ่งก่อนต้นว่ะเห็นหรือบ่เห็นบ่เห็นเมียมาอีกแล้วบ่จักว่ะแชตไปทางอันโทรศัพท์ก็เห็นอยู่บ่ตัดเห็นอีบ่พาอยู่บ่ก็บ่ตอบมิดจิหรี่อยู่
บักปอบอันนั้นก็เฮ็ดสิ
เฮ้ยกูโลดอุกเด้
เทื่อหน้าย้านได้ไหนำอยู่เทื่อหน้า
คุณว่าไปผูกคอตาย
ไผก็กูนี่คิดไปแนวบ่ดีพู้นแหล้วหลายจักไปทางใดอีพ่อว่าจักสูสิสูสิไปนำหาทางใดเลาว่าสูสิไปดอนใดจักมันไปทางใดเลา
ตัดว่า อืม
ตอนเขาขาดเลยแล้ว
สิดอนเขาขาดยังไปก็ไปนั่นทางโนน
กูก็สิเริ่มแต่ดอนข้าวขาดพู้นแหล้วโง่ขึ้นโน่นอันน่ะพู้นแหล้ว
บีมินวะ
อืมโง่ขึ้นพู้นแหล้วบาดนี้กูสิไปทุกโคกพู้นแหล้วกูย้านไปเบิดคืนอยู่นี่คันบ่เห็น
ตายพอบ้านประกาศ
มื้ออื่นนี่ย้านออกหานำอีบัวพาหมดบ้านอยู่อื
เว
ม้
ยมาเด้อ
กูละหึนเดะมันเฮ็ดให้กูเป็นห่วงเป็นใยเขากูก็จนบ่ได้กิน
อ่าอ่านว่าเมื่อเมื่อนี่เขาสิด่าเจ้าแน่นอนอ่าอ่านว่า <laughs> เจ้ายังบ่เมื่อป่านนี่เขาด่าเจ้าแน่นอนอ่าอ่านว่า
มันโพดมันโพพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันเฮ็ด
มันหลายมันดอกน้อยแล้วมันเก็บเพื่อสิแล้วเป็นแผ่นอยู่ตามเหงาจิกน่ะ
อันเฮ็ดปวกใต้หลอนอันนี้ก็เวลาเขาไปหากลางเวียงกลางเว้นคือบ่เห็นบัดเขาไปยามมื้อแลงค่ำๆแล้วเห็น
ห่วยห่วยห่วยชิบะดังเก็บ
มันโพดอันนั้นเฮ็ดปวกนี่
ผัวจะได้เงินพันหนึ่ง
เอิ้นอ่านไปเก็บผัดไปแต่ผู้เดียวอืมผัวผมบ่ไปนำเขาเลยเลยเยี่ยงเป็นหมู่อีกบัดนี้
โพดโพมังโมมักแตง
อ่ะ
หาแนวมาปิดตีนเฮ็ดนี่
ปิดนะซะ
สิขัวอันนี้กินกับเขาวก่อน
มาไว้
เฮาสิไปนะวะ
ไปก็หาแนวมาให้อากระสอบกระซ้ำ
ไปใส่
ไปชักไปได้ไง
เงื่อนยานะ
อืม
อืมไปนอนเฮือนหญ้า
เพิ่นสิไปผู้เดียวบ่
จ้ะกันสู้นอนบ้านกูก็ไป
เอาพากันกินข้าวแล้ว
อืมกินหยังยังว่าบ่มีกระจิตกระใจกินข้าวดอกบ่เห็นคนคนหายคนบ่เห็นทั้งคนใส่กูกินข้าวลงได้จั่งใดเนาะมึง
โอ้แม่แก้มสองสิ
จักกูสิไปหาทางใดเอากระซ้ำบ่ได้อยากได้กระโตกระซ้ำหรือว่าขู่ทางสีก็ได้กับมีดกับผ้ามาสิปิดตีนเฮ็ดนี่โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหือมันน้อยมันบ่เบิดดอกเอาทางสีอยู่นอก
เฮาก็บอกตาดว่า อืมอ่ะเฮาเฮาว่าตาดถามตาดว่าเอาเจ้าฮู้บ่ว่าข่อยไปหาเห็ดฮึ
กูก็บอกมันอยู่มันถามหามึงว่าบ่เห็นแหละกูว่าเห็นอยู่บ่ป้องขี้กระเดือนมันขุดขี้กระเดือนไว้มันว่าสิไปใส่เบ็ด
เฮาว่า
ผัวมึงว่ากระป๋องขี้กระเดือนก็ยังห้อยอยู่คือเก่าว่าซั่นกูก็เลยว่าเห็นแต่มันไปหาเห็ดตอนหว่างสามโมงสี่โมงน่ะ บักอันนี้ก็มึงเอาหยังมาถิ่มให้กูนี่บ่ดังมาลืงมาลี
ผมมาไป
มาจากไหนอีสัตว์
มึงมาเบิ่งแน่นี่กูน่ะจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำเฮ้ยเอ้ยกูสิไปหาอีบัวผ้าอีบัวผ้าเสีย
อืมโอ้ยเอาตาย
ไปหาเห็ดตั้งแต่สี่โมงเฮ้ยจนทุ่ม
สี่โมงมันก็ข้าวเดียวหนึ่งแล้วเนาะมันก็คำลงคำลงบัดเก็บเฮ็ดผัดเก็บเฮ็ดผัดดอกน้อยๆผัดเพื่อที่เต็มกระตา
ข้าวเดียวนี่เฮ้ย หาในไสก็บ่เห็น หาไสก็บ่เห็นค่ะมืดปืดตาเลยนี่ก็เตรียมการสิออกไปนำหา
โอ้ย
นางเก็บเฮ็ดอยู่อันเลยเอิ้นอาอันมันคำเลยเอิ้นอามไปเก็บ
ผัดกำลังสิออกแต่เฮือนพาได้ยิน ผัวน่ะมาแล้วลบหนึ่งออกไปฮอดหน้าแล้วหาเมียบ่เห็น
หาเมียบ่เห็น
เออแล้วแล้วลบเข้ามา
เพื่อได้เงินจะบาทบัดนี้นะ
ออกไปลบสองนี่ ได้เมียเข้ามาบาด
ให้ให้อาอันมาเก็บน้ำกะกระตาหนึ่ง
นี่ไพ่ เห็นเห็ดปวกลายว่าซะ งมมืด
เพราะมันเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
กู
ตอนแรกว่าสิบ่เอิ้นอาอันว่าอืมสิเก็บผู้เดียว
สิเอาผู้เดียว
<laughs> มาลงคำเขาคำเขาเอิ้นอาอันแล้วบาดนี้ว่าเอาโคมมานำเด้อวะ
ไปไปย่อไปขูดอยู่เตียงผู้เฮ้ย
เป็นตาเห็นหน้า
ไปพอดีใส่ผ้าขาว
เหลือใจเรียบร้อย
กูเหลือใจกูไปหาไปได้
พอ พอดีใส่ผ้าขาวในหม้อ
เพราะมันบ่เน่าเห็นก็สิว่าอ้วน
กูถอกถิ่มซะ
นั่นตีนเหยียบมันถิ่มรถเฮ็ดนี่ก็ดีเวลาไปหาแล้วบ่เห็น
กูน่ะไปหาเออหอบที่มือนี่กะกูไปได้กูออกหน้าน่ะกูบ่ได้อยู่อยากกินข้าว
อืม
โอ้ยไปหาแถวอะไร
กูก็บ่ยอมกินกูไป
อืมอืม
โคกน่ะไปบ่
อืมกูบ่ได้ขึ้นโคกไปแต่แถวหน้าแล้วแถวหวยแถวห้องนั่นแหละ
น่ะ มันออกแถวโคกบ่
อืม
เอามีแม่แม่ในต้น
อันหมูหมูเดียวได้อันเรื่องอันอันเต็มกระตา
เอาทักทายกล้องในดูมากอะดิ
มันเน่านี่
โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันเน่านำ
เอามาขอทางนะ
มึงคือมึงคือมาสมมุติกูยินเสียงกูอึกกระทึกอยู่บ่
ลูกกูเว้าอีแม่เฮ้ยไปเบิ่งในสถานได้เฮ็ดว่าซะ
อืม
อันกระต่ายกระเต็มทงพายกระเต็มว่าซะ
บ่เดี๋ยวถ้าถามเสีย
อืม
เอามากระทางนะ
เอานี่ตัดตีนใส่กระถาง
มันบ่บอกซ้ำว่าอันจะถามไปจะทำ
อืม
กำลังสิไปยังว่าอีพ่อกินข้าวแล้วกำลังสิไปพาอีพาไปหาอีบัวพา
หายันพอสาวว่าไปหาเฮ็ดจนขำมาจากสี่ห้าแล้วพามาเฮางมทางมา
อีพ่อว่า กูบ่ทันได้กินยาได้แล้วว่ะมื้อนี้กูสิบ่ได้กินยาแล้วเรา
อีบอกก็อยู่
กูบ่ได้กินยาซ้ำแล้วว่ะก็โง่เข้าไปจัดยาให้พ่อกินอีก
ต้มยังอันน่ะ ฮะ
อ่า
จัดยาให้พ่อกินแล้วเรียบร้อยกำลังสิไปผัดเฮ้ย ไปไปบักต้นว่าไปหานั่นก็ไปหาอาถามซะก่อนฮึบ่ะ
งูกัดมันตายเดี๋ยวว่าแล้ว
พัง
ตัดตัวงูกัดตาย
พังเลี้ยวไปทางน่ะผัดคือได้ยินเสียงรถตึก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 มาฮึพังมึงซะก่อน พังมึงซะก่อนว่ะ พวนมาแหละเถือนมันสิพังเบิ่งว่าเห็นหรือบ่เห็นว่ะ
พัวนะว่างูกระตายข้างท่านก็เอาไปผูกคอตาย
โอ
โอ้ย้
ยโผดโพ
อ่ามึงเอ้ยไปจนบ้านเมืองเขาตกแตกตื่นดีแล้วบ่ไปประกาศเอิ้นบ้านเมืองไปหานำ
มา เขาก็ญาติเขาก็ญาติไปประกาศไปแล้วแต่ว่าเผามานะยานมามืดนะ
กูน่ะคิดว่าเขากุมอยู่กลางป่ากลางดงแล้วเขาขาตายแล้วว่ะ
อ่ะอันว่าพี่นางจะเผาเมื่อเช้าสันเฮ็ดของแนวเฮ็ดมันไปตามเหงาติ๊กเด้อเฮาเลยว่าเงี้ยงเบิ่งอีกก่อนอ้าเงี้ยงเบิ่งอีกก่อนเมื่อนะจังหน่อยเอ้ยเวลเราสิหายเราสิอันนี้เราสิหายเจ้าได้คันเจ้าเมื่อน่ะพุ่นน่ะอืมโอ้ยอัน
ต้อง
อีพ่อ
จังหน่อย อันขอละว่าคือบ่โทรหาให้แน่ว่าบอกขอมีแต่เบอร์อาตันเชาตันดอก
โอ้ย
เพราะว่าก็เลยว่าเอ้ยมีแต่เบอร์เชาตันก็โทรหายาตันเลยบอกให้ป้าว่าเฮาว่าคอยเก็บเฮ็ดกับเจ้าก็ได้เราแบตเฮาก็อยากเบิดเราบัดเมื่อเที่ยงแล้วก็เลยอืมยางงมมาเลยจ้าบอกก็เอิ้นผัวตั้งแต่อยู่
อืม
<laughs> ให้หน้าพอ
อีห่ามึงเอ้ยเอาปากสวยไว้
เฮ้ยอืมมาเพลนไปก่อนเฮา
อืมเพิ่นย้านเมียเพิ่นตายปะ
มันยันเมียเพิ่นตายปลามันอยากส้มน้ำหนาได้เนาะอันไปสายขิมให้เมียไปผู้เดียวน่ะ โอ้ย
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปเลยพี่น้องคลิปล่าหมาตามหาซาโบพาเนาะเห็น เห็นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเลยพี่น้องเอ้ย